สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายด้านการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภราย 3 เดือน ได้แก่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม 2567 ค่ะ ลัคนาราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม 15 พฤศจิกายน และสำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีตุลตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ และในการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีทั้งหมด 10 ใบนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่เฉพาะเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ แต่สามารถนำไปเป็นแนวทางในการวางแผนการใช้ชีวิตค่ะ ในส่วนของคำทำนายที่ไม่ดีไม่ควรนำไปตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ ส่วนคำทำนายที่ดี อาจารย์อยากให้คุณนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ มาเริ่มเปิดไพ่ใบที่1กันเลยค่ะ 1. ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ ไพ่ราชินีถือดาบ ตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่มีความตึงเครียดและกดดันเป็นอย่างมาก เรื่องราวต่างๆจะยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณอาจพบกับเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณผิดหวัง และเสียความรู้สึก เป็นช่วงที่ชีวิตจะพบเจอกับเรื่องหนักๆ จำเป็นต้องใช้ความอดทนในการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นด้านการงาน มักจะเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความรอบคอบสูง หรืองานด้านกฎหมายก็ได้เช่นกัน หากไม่ได้ทำงานประเภทนี้ก็หมายถึงในเรื่องงานอาจจะผิดพลาดบ่อย หรืองานมีความกดดันมาก การเงินในช่วงนี้ต้องระวังการใช้จ่ายเงินให้มาก เพราะจะไปราบรื่นอย่างที่หวังเอาไว้ มีโอกาสเงินช็อตได้ ความรักอาจต้องทำใจเพราะคุณมักไม่ค่อยมีโชคด้านความรัก หรืออีกกรณีหนึ่งอาจหมายถึงมีเรื่องผิดหวังจากคนรักมาก็ได้เช่นกัน 2. สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบ ไพ่เทพแห่งความตาย มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้สิ่งต่างๆชะงักงันแบบกระทันหัน โครงการใหม่หรือแผนงานต่างๆที่กำลังทำอยู่อาจจะมีเหตุให้สะดุด ต้องล้มเลิกกลางคันหรือถูกระงับไว้ชั่วคราว สถานการณ์ต่างๆมีความล่าช้าเกิดขึ้น ในเรื่องการงานอาจมีบางอย่างเข้ามาเป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณ ทำให้การงานไม่ค่อยราบรื่น หรือไม่มีความก้าวหน้าเท่าที่ควร การเงินระวังมีค่าใช้จ่ายกระทันหันเข้ามา ทำให้การหมุนเงินอาจจะมีปัญหาได้ ความรักระวังมีเรื่องให้เสียความรู้สึกจากคนรัก หรือมีความผิดหวังเสียใจอย่างมาก หากยังโสดความรักยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นัก ควรรอไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน
ข้าวเกษตรกรไทย เหนียวนุ่มหอมอร่อย ส่งตรงจากเกษตรกร ส่งตรงถึงมือคุณ หาซื้อได้แล้วที่ช่องทาง Shopee Lazada TikTok อย่าลืมอุดหนุนเกษตรกรกันนะคะ
3 อนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้านายต่อผู้ใหญ่ ไพ่เทพผู้สันโดษ คุณจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยว และต้องจัดการเรื่องราวต่างๆ ตามลำพัง รวมทั้งอาจจะมีความรู้สึกเหงาบ้าง เพราะไม่ค่อยมีคนเข้าใจคุณเท่าไหร่นัก ในเรื่องการงานจะได้รับคำแนะนำ และความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องการงานมากกว่าคุณ แต่โดยรวมแล้วก็ยังช่วยคุณไม่ได้มากเท่าไหร่ยังต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก ในด้านการเงินจะเริ่มดีขึ้นแบบช้าๆ เนื่องจากคุณจะเริ่มมองอนาคตของตัวเองมากขึ้น ทำให้มีการระวังการใช้เงินของตัวเองมากกว่าในอดีต ความรักมีโอกาสพบรักกับคนที่อายุแก่กว่า มีคนอายุมากกว่ามาจีบ 4 ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมา ไพ่ราชินีถือเหรียญ โดยพื้นฐานแล้วชีวิตของคุณจะเริ่มมีความมั่นคงขึ้นอย่างช้าๆ อาจจะไม่รวดเร็วทันใจนัก แต่ก็ถือว่าเริ่มประสบความสำเร็จในจุดที่คุณได้ตั้งความหวังเอาไว้ ด้านการงานจะมีโอกาสก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายในที่ทำงาน มีโอกาสได้แสดงความสามารถให้คนอื่นๆได้รับรู้ การเงินจะฟื้นตัวขึ้นกว่าแต่ก่อน มีเงินก้อนเข้ามา ทำให้ความเครียดเรื่องการเงินลดลง ในบางคนอาจมีการวางแผนในเรื่องการเงิน เริ่มคิดเกี่ยวกับการเก็บเงินในอนาคตอีกด้วย 5 สิ่งที่ผ่านมาในอดีต ลูกน้องต่อบริวาร ไพ่ราชาถือเหรียญ คุณอาจจะได้เจอกับอะไรหลากหลายอย่างในอดีต ซึ่งจะหล่อหลอมให้คุณมีความแข็งแกร่งและมองอะไรตามความเป็นจริงมากขึ้น คุณจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องยุ่มยิ้มนัก และไม่ค่อยอยากที่จะแคร์ใครมากเกินไป โดยพื้นฐานแล้วคุณมักจะต้องพึ่งตัวเองมาตลอด ทำให้อาจจะคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นน้อยไปหน่อย ในด้านการงานจะมีความก้าวหน้าในสายงานที่ทำอยู่ มีโชคลาภทางการเงินได้เงินก้อน หรือได้ปรับเงินเดือน ความรักโดยรวมแล้วยังไม่ค่อยราบรื่นมากนัก คุณต้องระวังความเห็นแก่ตัวของตัวคุณเอง หรืออาจเป็นฝ่ายคนรักที่เรียกร้องจากคุณมากเกินไปก็ได้เช่นกัน 6 สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไพ่5เหรียญ มีแนวโน้มที่จะพบกับความสูญเสียและประสบปัญหาในด้านการเงินอย่างหนัก ในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวควรระวังมากๆ เพราะคุณมีโอกาสที่จะขาดทุนสูง รวมไปถึงอาจทำให้ระบบหมุนเวียนในเรื่องการเงินของบริษัทมีปัญหา หากมีความคิดที่จะขยายการลงทุนควรระงับโครงการเอาไว้ก่อน ในเรื่องของความรักคุณอาจจะพบกับความผิดหวัง สถานการณ์ในเรื่องความรักยังไม่เป็นไปอย่างที่คิด คุณอาจจะต้องแยกกับคนรักหรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้ห่างเหินกันไป ควรใช้ความอดทนมากๆในช่วงนี้ 7 แนวทางในการแก้ไขปัญหาไพ่อัศวินถือถ้วย อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ คุณจะมองปัญหาที่เจอในแง่กลางๆไม่ได้มองว่ามันเลวร้ายอะไรมากนัก ซึ่งก็ช่วยให้ไม่เครียดมากจนเกินไป แต่อย่างไรก็ตามอย่าประมาทกับปัญหาที่เกิดขึ้นจนถึงขั้นละเลยและไม่คิดที่จะแก้ปัญหา เพราะจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังซึ่งอาจเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต ในช่วงนี้สิ่งที่ควรทำคืออย่าปล่อยให้ตัวเองเฉื่อยมากจนเกินไปนัก ควรแอบที่ตัวคุณเองบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความประมาทก็จะดีที่สุด 8 คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อน ครอบครัวไพ่5ดาบสถานการณ์มีความเคลื่อนไหวในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนัก คุณอาจพบว่าตัวคุณเองอยู่ท่ามกลางบุคคลที่ไม่เป็นมิตร และไม่เป็นพวกเดียวกับคุณในช่วงนี้อย่าเพิ่งดันทุรังทำอะไรเพราะจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในเรื่องการงานควรลดความมั่นใจในตัวเองลงบ้าง รวมถึงควรรับฟังคำแนะนำจากคนอื่นด้วย หากคุณยึดมั่นในอัตตาของตัวเองมากจนเกินไปคุณอาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้หรือเจ้านายได้ ระวังถูกกลั่นแกล้งหรือถูกเพื่อนร่วมงานทำให้อับอาย มีเรื่องให้เสียหน้าเกิดขึ้น 9 ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ไพ่สามเหรียญ มีความคาดหวังถึงความสำเร็จ คุณอาจเริ่มมีความคิดที่อยากจะพัฒนาทักษะของตัวเองให้เก่งขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงาน หรือมองหาช่องทางค้าขาย ทำงานเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อน ในช่วงนี้คุณจะมองอะไรเป็นจริงเป็นจัง อยากเห็นความก้าวหน้าในสิ่งต่างๆแบบชัดเจน ไม่ชอบอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนหรือจับต้องไม่ได้ ด้านการงานจะมีการฝึกฝนตัวเองให้มีความเชี่ยวชาญในสายงานมากขึ้น ความรักคาดหวังถึงความจริงจัง หากจะรักใครก็ไม่ยอมกัดก้อนเกลือกินแน่นอน 10 บทสรุปไพ่เทพแห่งความเมตตา โดยสรุปแล้วสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณจะมีการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น จำเป็นต้องจัดระบบการดำเนินชีวิตของตัวคุณเอง ทั้งเรื่องการเงินหรือการงานก็ตาม ในเรื่องการงานหากมีปัญหาอยู่อาจได้รับคำชี้แนะจากคนที่มีอายุ หรือคนที่มีประสบการณ์ด้านการงานมากกว่าคุณ การเงินถือว่าพอมีพอใช้อยู่บ้าง แต่อาจจะไม่มากมายนัก ต้องมีการวางแผนการเงินให้รัดกุมมากกว่านี้ ความรักอาจเป็นช่วงที่ไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก ในคนมีคู่แล้วความสัมพันธ์ยังพอประคองกันไปได้อยู่ แต่ต้องใช้ความใจเย็นและอดทนเป็นหลัก คุณอาจรู้สึกว่าคนรักชอบบ่นชอบสอน แต่นั่นก็เพราะว่าเขาปรารถนาดีกับคุณ เรื่องสุขภาพควรระวังโรคเกี่ยวกับหลอดลม หรือบริเวณคอ อย่างไรก็ตาม ถ้ามีโอกาสควรเข้าวัด ถือศีลทำสมาธิบ้าง ก็จะช่วยให้ชีวิตราบรื่นขึ้นได้ อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ